เช็คด่วน ห้า อาการเบาหวานถามหา หนึ่ง ฉี่บ่อยมากกว่า ห้าถึงแปด รอบต่อวัน สอง คอแห้งจากการสูญเสียน้ำ สาม เวียนหัว ตาผ้ามัว มองไม่ชัด มองเบลอ สี่ ชาตามปลายมือปลายเท้า ห้า น้ำหนักตัวลดลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ หากมีอาการเหล่านี้แสดงว่าคุณกำลังเสี่ยงเป็นเบาหวานโดยไม่รู้ตัว โดยปกติแล้วโรคเบาหวานจะเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของตับอ่อน โดยจะหลั่งอินซูลินออกมาน้อยเกินไป ทำให้ไม่สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ และเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเกินควบคุม ก็จะนำไปสู่โรคแทรกซ้อนอีกมากมาย จะดีกว่าไหม ถ้าดูแลตัวเองได้ก่อนสายไป แนะนำ อู่ลี่ สมุนไพรสกัดเข้มข้น เจ็ด ชนิด ที่มีส่วนผสมของมะระขี้นก ตัวช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลินในตับอ่อน ลดน้ำตาล ต้านเบาหวาน เพียงวันละ สอง แคปซูลก่อนอาหาร ทานต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง เดือน ค่าน้ำตาลลด เบาหวานสงบจนหมอตกใจ ผู้ป่วยเบาหวาน ความดัน สามารถทานควบคู่กับยาหมอได้ ไม่ทำร้ายตับไต วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ทันที ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จากราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งถึงหน้าบ้าน ปลายทางไม่บวกเพิ่ม เฉพาะคนเห็นคลิปนี้เท่านั้น สั่งเลย